โยโย่สวัสดีครับกลับมาพบกับ Ad of อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่อ๊อฟอยู่กับเกม Lineage 2 Revolution อีกแล้วนะครับก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการหาเจ้าตัวอักษรนะครับในกิจกรรมใหม่คุณผู้ชมนะครับเข้ามาที่กิจกรรมนะครับด้านซ้ายมือนะครับตรงนี้แน่นะครับก็จะเห็นว่านะครับมีกิจกรรมสะสมตัวอักษรอยู่นะครับระยะเวลา 2 อาทิตย์นั่นเองนะครับก็ต้องขออภัยที่ทำช้าไปหน่อยนะครับเนื่องจากติดภารกิจนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่พลาดที่จะมาแนะนำกันนะครับว่าเจ้าทุกตัวอักษรนี้นะครับจะหาจากไหนได้บ้างนะครับโดยที่รางวัลใหญ่เนี่ยจะเป็นโน1นะครับใหญ่สุดนะครับโดยที่รางวัลเนี่ยที่ได้จะเป็นนะครับเครื่องประดับระดับ S ถึง R ทีเดียวนะครับคุณผู้ชมนะครับแลกได้ครั้งเดียวนะครับผมตัว rare นะครับเลข1เนี่ยเลข2ก็ตัว rare นะครับ Lineage 2นะครับจะเป็นนะครับเจ้าหินนะครับผมกล่องสะกดนะครับหินวิญญาณนะครับ A ถึง SR สุ่มเช่นกันนะครับ3ครั้งนะครับ Revolution นะครับ3ครั้งเช่นกันจะเป็นใบเสริมแกร่งอาวุธรับพรนะครับก็คือ มีโอกาสนะครับติดบวก1ถึงบวก3นั่นเองคุณผู้ชมนะครับผมแต่โอกาสแหกเท่าเดิมนะถ้าแหกก็ลดนะครับผมนะครับ4 5 เป็น Forever กับ Love นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นเจ้าพวกวัตถุดิบนะครับเจ้าอันนี้นะครับกล่องนี้จะเป็นยานะครับอย่างละ20 อันเลือด 20 แล้วก็มานา 20 นะครับแล้วก็ Love นะครับจะเป็นกระสุนวิญญาณ100 อันนี้คุณผู้ชมซึ่งพี่อ๊อฟนะครับก็มีครบหมดแล้วนะครับนี่นะครับมาดูตรงนี้เห็นไหมนะครับมีครบหมดแล้วนะครับโดยที่ 1 กับ2นะครับจะเป็นพื้นฟ้าฉากม่วงนะครับตรงนี้จะเป็นของ rare นะครับหายากยากคุณผู้ชมนะครับเลข1เนี่ยเอาอันเดียวก็พอแล้วนะครับเลข2 3 อันครบแล้วนะครับแล้วก็มีเจ้าพวกตัว T ตัว A เนี่ยนะครับที่หลายๆคนเนี่ยยังไม่ได้นะครับก็บอกเลยว่าค่อนข้างหายากนะครับโอเคเดี๋ยวไปไล่เรียงกันทีละตัวเลยคุณผู้ชมนะครับว่าตัวไหนหาจากไหนได้บ้างนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่านะครับมันมีประกาศในเกมอยู่แล้วกดมาที่ตรงนี้นะครับเจ้ารูปดินสอกระดานประกาศนี้นะครับมาที่รูปโทรโข่งกดปุ๊บนะครับแล้วก็จะมีรายละเอียดการอัปเดต patch นะครับผมเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับนี่สวัสดีวิทุกท่านนะครับผมกดมาที่กิจกรรมผสมตัวอักษรตรงนี้นะครับรายละเอียดเพิ่มเติมคลิกแน่ก็จะมีบอกนะครับผมได้ลงมาเรื่อยๆนิดนึงนะครับเห็นไหมวิธีการรับตัวอักษรนะครับมีหมดเลยนะครับ Revolu T I N A G 2 1นะครับ F นะครับมีหมดแล้วนะครับผม ซึ่งจริงแล้วเนี่ยสามารถมาดูตรงนี้นะครับแต่คุณผู้ชมที่อ่านแล้วก็ยังไม่เข้าใจอะไรว่าแบบอ๋ออันนี้มอนใน map แล้วอันนี้อะไรคืออะไรอะ monster มีชื่ออะไรคือ Mandrake อะไรคือ field boss อะไรคืออะไรพวกเนี้ยนะครับก็เดี๋ยวพี่อ๊อฟไปชี้ชัดเลยนะครับว่าตัวอักษรตัวไหนนะครับได้จากอะไรบ้างไปเลยคุณผู้ชม let's go อันแรกนะครับผมตัวอักษร R E V O L แล้วก็เลข2เลข1นะครับผมมีโอกาสได้นะครับจากการนะครับตี monster ในแบบธรรมดานี่เช่นกันคุณผู้ชมนะครับบางคนเนี่ยเปิด bot ทิ้งไว้นะครับผมหาคอหาอะไรก็ตามนะครับถ้าโชคดีเนี่ยคุณผู้ชมก็จะได้นะครับแต่ว่า 2 1เนี่ยอาจจะ drop ยากหน่อยนะครับผมฉะนั้นเนี่ยใครที่สาย bot กลางคืนนะครับหรือว่าตีตามแบบธรรมดาก็มีโอกาสได้1กับ2เช่นกันนะครับแต่ส่วนใหญ่แรกจะตกเป็น R E V O L มากกว่านะครับผม มาถึงตัวอักษรต่อไปนะครับตัว L นั่นเองคุณผู้ชมนะครับซึ่งจะมี drop ที่นะครับหอคอยโอมานตรงนี้นะครับผมเพียงทำการไต่หอไปเรื่อยๆนะครับมันบอกว่าจะตกนะครับจากบอสในหอคอยโอมานหรือว่าเจ้าสุดท้ายนั่นเองคุณผู้ชมนะครับและนอกจากหอคอยแล้วเนี่ยยังมี dungeon EXP นะครับตรงนี้ซึ่งเป็นที่ที่ทุกเราทุกคนเนี่ยลงไปอยู่แล้วนะครับผมฉะนั้นเนี่ยนะครับสามารถเข้าไปหากันได้นะฮะ ซึ่งตอนนี้นะครับก็เป็น dungeon ที่ทุกคนเนี่ยลงมาหา EXP กันอยู่แล้วทุกวันเลยคุณผู้ชมนะครับซึ่งก็จะมีโอกาส drop นะครับเป็นตัว L ด้วยเช่นกันนะครับก็ฟาร์มไปเรื่อยนะครับอาจจะ drop ยากหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะครับสู้ๆนะครับฟาร์มไปเรื่อยคุณผู้ชมได้แน่นอนนะฮะ ตีเข้าไปตีเข้าไปนะครับก็ลุ้นกันไปนะครับว่าจะได้ไหมนะฮะแต่ก็อย่างที่บอกนะครับเป็นดันที่ทุกคนเนี่ยลงกันอยู่แล้วนะครับก็หวังว่าคุณผู้ชมนะครับจะได้นะครับตัวอักษรกันมานะ ต่อไปนะครับเป็นคิวของนะครับตัว U กับตัว N คุณผู้ชมนะครับซึ่งเราสามารถนะครับมาที่ dungeon เก็บเกี่ยวตรงนี้นะครับเพื่อที่เราจะสามารถนะครับเก็บผักนะฮะแล้วก็เจอเจ้า mandrake นะครับหรือว่าตัวที่นะครับ ให้เจ้า elixir เราเนี่ยนะครับแล้วก็วิ่งมาเก็บแล้วก็ตีมันซะนะครับผมก็จะมีโอกาสนะครับได้เจ้าตัว U กับ N เช่นกันนะครับบางทีเนี่ยเราก็จะได้จากกล่องจดหมายนะครับที่มันส่งเข้ามาหลังจากที่นะครับเราทำการเก็บครบ 20 อันแล้วหรือว่าทำ quest เสร็จแล้วนั่นเองคุณผู้ชมนะครับก็มาที่ตรงนี้นะครับยังไงเนี่ยนะครับ U กับ N ไม่หนีไปไหนแน่นอนนะฮะ ต่อไปนะครับยังอยู่กับตัว U คุณผู้ชมนะครับซึ่งตัว U เนี่ยนะครับยังมีอยู่ที่ Dungeon Arena ด้วยเช่นกันนะครับเป็น dungeon ที่แจกเงินนะครับผมหรือว่าทองเนี่ยนะครับที่เราเอาไว้ใช้จ่ายกันทุกวันไม่ว่าจะตีบวกหรือว่าอัพนู่นอัพนี่เอ่ยนะครับก็การที่เราลงทุกวันอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็น่าจะได้กันแล้วแหละตัว U นะครับเชื่อพี่อ๊อฟว่าเชื่อว่าไม่ยากเย็นในการได้แน่นอนนะคุณผู้ชม ต่อไปนะครับผมเป็นตัว T เนี่ยคุณผู้ชมนะครับที่ค่อนข้างจะหายากนะฮะซึ่งกว่าพี่จะหาครบเนี่ยก็ใช้เวลา2วันนะครับและจะดวงและบุญและกรรมที่ทำมานะครับผมซึ่งตัว T นี้นะครับหาได้จากการลง dungeon ชั้นยอดนะครับและเรานะครับจะไปทำการตีนะครับเจ้า mini boss นะครับที่เกิดประจำ map นะครับผมหรือว่าไอตัวที่ ชื่อขึ้นตรงกลางเวลาเกิดนะครับอย่างมดชั้น2เนี่ยนะครับผมก็จะมี2ตัวนะครับคือตัวตรงนี้นะครับกับตัวฝั่งตรงข้ามนะครับผม เนี่ยฮะตัวนี้เลยคุณผู้ชมนะครับผมเนี่ยมันเกิดแล้วนะฮะเห็นไหมว่ามันจะขึ้นชื่อขึ้นตรงกลางนะครับแล้วเราก็ทำการวิ่งมาตีนะครับแล้วก็ซัดเลยครับผมซัดเลยฮะซึ่งบอกเลยว่าถ้าคุณผู้ชมเนี่ยไม่สามารถสู้ตัวเก่งๆไหวนะครับผมก็สามารถนะครับไปลงชั้น1ชั้น2นะครับที่ไม่ค่อยยากก็ได้นะฮะโอ้ยลากมาทำไมเนี่ยใจเย็นๆกำลังฟัดบอสอยู่นะครับผมก็แล้วแต่ดวงนะครับบางคนเนี่ยก็ตีตัวเดียวได้บางคนเนี่ยก็เรียกได้ว่าตีหลายตัวอย่างพี่อ๊อฟเนี่ยตีประมาณ 20-30 ตัวถึงจะได้คุณผู้ชมนะครับก็นะครับใช้ทั้งสิ้น3ตัวก็ครบแล้วนะฮะตัวทีก็สู้ๆกันช่วยเก็บคุณผู้ชม ไม่ได้ว่ะเป็นตัว L ครับซึ่งพี่อ๊อฟก็ไม่รู้จะเก็บทำไมครบแล้ว <laughs> สู้ๆครับทุกคนขอให้โชคดีนะฮะ มาถึงตัวต่อไปนะครับผมก็คือ dungeon รายวันนะครับเป็นที่ที่ drop ตัว I กับตัว F นั่นเองคุณผู้ชมนะครับก็เราเนี่ยสามารถลงได้ฟรีวันละ1ครั้งนะครับการที่เราตีนะครับผมการที่ตีตัวธรรมดาเนี่ยนะครับเจ้าลูกกระจอกเนี่ยนะครับใน map แรกๆเนี่ยนะครับจะมีโอกาสนะครับ drop ตัว F ด้วย เห็นไหมครับผู้ชมได้ตัว F ด้วยตัว F เด้งมาแล้ว ได้ก็ตัว F รัวๆเห็นไหมตัว F มารัวๆบอกเลยดันนี้นะครับต้องหาที่นี่นะครับตัว F นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่หนำใจนะครับก็สามารถนะครับปล่อยตายนะฮะหรือว่ากดออกหรือว่าอะไรก็ได้นะครับที่ยังไม่ต้องตีบอสคุณผู้ชมนะครับและคุณผู้ชมจะสามารถลงมาเก็บใหม่ได้อีกนะครับผมก็เรียกได้ว่าลงจนกว่าจะพอใจเอาง่ายๆนะครับได้ F ครบเมื่อไหร่ก็ไม่ต้องปั๊มแล้วนะฮะ และหลังจากนะครับที่คุณผู้ชมนะครับเก็บตัว F จนพอใจแล้วนะครับก็สามารถวิ่งเข้ามานะครับในห้องในสุดเพื่อจัดการบอสได้เลยคุณผู้ชม เห็นไหมแต่ลูกน้องยัง drop F เลยนะฮะ ลูกน้องของบอสที่มันเสกออกมาเนี่ยนะครับหา F ได้เช่นกันนะครับเรียกได้ว่ามีโคตรเยอะนะฮะ และเมื่อเรานะครับสามารถกำจัดบอสได้นะครับผมในเราเป็น unclear dungeon นะครับก็จะสามารถนะครับได้ตัว I ไปด้วยคุณผู้ชมนะครับเป็นรางวัลในการเคลียร์ dungeon รายวันนั่นเองนะครับผมเรียบร้อยบ๊ายบายลาก่อยพี่บอส นี่นะฮะหลังจากที่เราเคลียร์ dungeon เสร็จเนี่ยก็จะเห็นว่ามีตัว I ส่งที่จดหมายนะครับเป็นรางวัลนั่นเองชวิง นอกจากนั้นนะครับตัว F นะครับยังหาได้จากนะครับการตีนะครับ monster ในนะครับหอคอยโอมานด้วยเช่นกันนะครับในแต่ละ wave เนี่ยก็สามารถนะครับมีสิทธิ์ได้ตัว F ด้วยแต่ผมเชื่อว่านะครับแต่ละวันเนี่ยหาง่ายกว่าเยอะเลยคุณผู้ชม ต่อมานะครับผมนี่นะครับโอ้โห mini boss เกิดพอดีผมอัดปุ๊บเกิดเลยนะครับการล่านะครับ mini boss นะครับหรือว่าบอสใน map นะครับผมตามที่เกิดและชื่อขึ้นตรงกลางเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถนะครับหาตัว A ได้เช่นกันนะครับซึ่งก็เป็นตัวที่ค่อนข้างหายากนะครับผมเพราะว่าต้องกะเวลาเกิดดีๆนะครับแล้วก็สามารถวิ่งวนนะครับใน map เพื่อฆ่าได้คุณผู้ชมนะครับถ้าเกิดโชคดีจริงๆเนี่ยนะครับการตีเสร็จเนี่ยจะได้ตัว A มาด้วยนะครับนี่ตัวนี้เลยนะครับผมก็สู้ๆนะครับกับการวิ่งล่าพยายามเนี่ยไปยืนนะครับตามจุดเกิดแบบนี้นะครับผมแล้วก็ set auto 0 เมตรไว้ก็ได้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่ setting นะครับแล้วก็ตั้งค่าต่อสู้นะครับปรับเป็น0เมตรนะครับแล้วก็ปรับ auto เอาไว้นะครับเป็นสีฟ้าสีเหลืองก็ได้แบบเนี้ยนะครับผมเพื่อรอบอสเกิดนะครับทิ้งไว้สักข้ามคืนนึงเนี่ยนะครับถ้าไม่ซวยจริงเนี่ยผมว่าได้แน่นอนนะคุณผู้ชม ต่อมานะครับผมเป็นอีกที่ที่นิยมหานะครับตัว rare นะครับอย่างเช่นเลข1เลข2และมีโอกาสได้ตัว G ด้วยเช่นกันนะครับนั่นก็คือบอส clan นั่นคุณผู้ชมนะครับมาที่หน้าต่างของ clan นะครับมาที่ขวาล่าง dungeon clan นะครับเจ้าตัวนี้เลยนะครับวาคารอนนะครับผมซึ่งจะมี 2 ชั้นนะครับการที่เราเคลียร์นะครับเจ้าบอสนี้ได้นะครับจะมีโอกาสได้ของ rare เป็นเลข1เลข2นะครับแล้วก็มีตัว G ด้วยคุณผู้ชมนอกจากนั้นนะครับเลข1นะครับยังมีอีก2ที่นะครับนั่นก็คือการล่า field boss นะครับตรงนี้นั่นเองคุณผู้ชมนะครับกดที่รูปตัวเขาควายตรงนี้นะครับที่น่ากลัวน่ากลัวหน่อยนะครับก็จะเป็นที่ที่หลายคนเนี่ยล่ากันอยู่แล้วนะครับออกทุกๆ4ชั่วโมงนะครับก็ตามเวลาคุณผู้ชมนะครับไปแล้วก็ไปตามล่ากันนะครับผมซึ่งก็มีโอกาส drop เลข1เช่นกันนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับในการ drop เลข1นะครับผมซึ่งผมว่าสักพักเนี่ยเดี๋ยวก็ drop แล้วแหละนะครับยังไม่หมดนะครับผมเลข1เนี่ยยังสามารถ drop จาก monster มีชื่อนะครับหรือว่าเจ้าตัวเนี้ยที่พี่อ๊อฟล่าเมื่อกี้นี้นะครับผมแล้วก็สามารถดูได้นะครับเจ้าพวกที่เป็นแถบฟ้านะครับใน field map ธรรมดานะฮะจะมีโอกาสนะครับตกเลข1เช่นกันนะครับและเลข2นะครับยังมีที่ก็คือการเข้า dungeon ชั้นยอดนะครับคุณผู้ชมนะครับแล้วก็สามารถตกได้นะครับจากเจ้า mini boss ในแบบเช่นกันนะครับที่พี่อ๊อฟไปตีตัวมดเมื่อกี้สักครู่หนึ่งที่เวลาเกิดมันชื่อขึ้นตรงกลางนะครับเป็น monster มีชื่อนั่นเองคุณผู้ชมนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมนะครับกับการแนะนำนะครับวิธีหาตัวอักษรนะครับและสถานที่การตีต่างๆมากมายนะครับที่จะมีโอกาสนะครับ drop เจ้าตัวอักษรต่างๆนี้นะครับผมและสามารถนำไปแลกรางวัลได้นะครับก็บอกเลยว่าขอให้คุณผู้ชมสู้ๆนะครับอย่าหยุดที่จะฟาร์มนะครับมีเวลา2อาทิตย์นะครับผมก็สามารถนะครับไปฟาร์มกันได้ตามที่พี่อ๊อฟแนะนำไว้นะครับถ้าใครงงสงสัยตัวไหนเนี่ยนะครับสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับเดี๋ยวพี่อ๊อฟจะมาช่วยตอบให้นะครับที่ยากจริงๆเนี่ยนะครับพี่อ๊อฟคิดว่าเลข1เลข2ตัว T ตัว A นะครับ3อันเนี้ย4อันเนี้ยนะครับยากมากๆนะครับตัวอื่นเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาหรอกคุณผู้ชมเพราะว่ามัน drop อยู่แล้วนะครับผมก็ขอให้คุณผู้ชมนะครับโชคดีดวงดีนะครับ drop กันครบทุกคนนะครับโอเคคุณผู้ชมคลิปนี้ก็คงขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับชอบใจยังไงอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจนะให้พี่ออฟนะครับกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปดีๆมันๆนะครับจากเกม Lineage 2 Revolution ได้ใหม่นะครับกับช่องของ AD-AOF TV อยู่กับพี่ออฟคนนี้คนเดิมต่อไปนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไปล่าตัวอักษรบ้างแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคุณผู้ชมสวัสดีครับปิ้วปิ้วปิ้ว